หัวใจสำคัญครับ คือจุดเปลี่ยนครับ นึกภาพครับ คนเราใช้ชีวิตไปตามปกติครับ เราก็จะไปเรื่อยครับ แต่การที่เราสามารถสร้างจุดเปลี่ยนที่สำคัญ จุดเปลี่ยนแบบดีๆนะครับ ที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาได้ ตรงนี้ไม่อยากให้ข้ามไปง่ายครับ อยากให้นึกถึงว่าการที่ตัวท่านเอง การที่พวกพ้องหมู่คณะของท่านเองสามารถนะครับ สามารถที่จะไปสร้างจุดเปลี่ยนแบบดีๆ ที่มีคุณภาพจริงๆ อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมทำวิดีโอมาหลายวิดีโอ จากนั้นผมก็มาทำเป็น สิบห้า ชุด เพื่อผลักดันครับ เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาจริงๆ แต่ผมก็ยังทำไม่ได้ จนกระทั่งครับ ผมมาใช้ สี่ ข้อที่อยู่ข้างหน้า หนึ่ง ครับ ยกครับ ผมก็ทำงานและใช้ชีวิตไปตามปกติ มีงานผมก็ทำไป แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่ผมรู้สึกว่าผมจะเข้าไปสู่รูปแบบชีวิตแบบเดิมๆที่ผมเคยเป็นมา ผมจะยกระดับจิตของตนเองขึ้นมาเลย จากนั้นครับ ก็จะยกสติขึ้นมาครับ มาดู มาปรุงอารมณ์อาการสภาพของตนเองให้ดี มาปรุงการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิต อธิษฐานจิตของตนเองให้ดี จากนั้นครับ ตรงข้างหน้านี้เนี่ย ผมจะไม่งงเลย ผมจะมองว่านี่คือตัวเลือกเดียวตรงหน้า ผมจะเติมอะไรดีๆ เข้าไปในตัวเลือกตรงหน้านั้นนะครับ อย่างเช่นถามว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร จะตั้งใจทำแบบไหน จะจัดวางสิ่งต่างๆ เพื่อให้ทำได้ดีแบบไหน วิดีโอนี้นะครับ เป็นหมายเลขสาม รวมถึงวิดีโอหมายเลขสอง และหมายเลขศูนย์ครับ ผมทำขึ้นมาครับ เพื่อบอกต่อกับญาติไปครับ ผมอยากให้ญาติครับ คือเราเรียนรู้อะไรมามากมาย แต่การที่เราสร้างจุดเปลี่ยนดีๆ ที่มีคุณภาพ เราเปลี่ยนตนเองไม่ได้หรอกครับ แต่การที่ทำเหมือนผมครับ ก็คือเราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ แล้วเรามาใช้จุดเปลี่ยนนี้บ่อยๆ การที่เรามาใช้บ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราเคยชิน อีกแบบหนึ่งก็คือมันเหมือนกับการฟูมฟับเมล็ดพันธุ์ เมื่อเราเปลี่ยนไปเรื่อยจุดเปลี่ยนมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น มันจะเริ่มงอกงามดุจมีชีวิต การที่เรามาร่วมกันครับ มันจะเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาร่วมแลกคำตอบที่ใช่ แล้วเราไปต่อด้วยกัน เป็นคำตอบที่ใช่ เป็นการพัฒนาของพวกเรา ผมสารภาพไม่ง่ายนะครับ ผมอยากเจอใครสักคนครับ เดินเข้ามาแล้วบอกผมว่า น้องดาม วิดีโอต่างๆ ชุดต่างๆเนี่ยไปดูมาแล้ว อยากจ้างงานผม เพื่อนำไปสู่การสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาจริงๆ ผมถึงได้กราบขอร้องไงครับ ไว้พวกเราบอกต่อวิดีโอไปทุกๆวัน ผมอยากเจอใครสักคนครับ ที่บอกว่าลองดูวิดีโอมาแล้วนะครับ อยากลองสักตั้ง อยากมาลองร่วมกับดามดูว่าเราจะสามารถร่วมเป็นญาติ เป็นมิตร เป็นคู่รัก ที่จะจริงใจซึ้งใจและถูกคอเข้าขายิ่งขึ้น อยากลองดูซิว่าเราจะเริ่มต้นแลกคำตอบที่ใช่ นำไปสู่การพัฒนารูปแบบการใช้ชีวิตแบบนั้น ขึ้นมาบนโลกนี้ได้จริงๆได้ยังไง มันเป็นการมองข้ามครับ คือเรารู้ว่าเราเกิดมาแล้วเราตายได้ แต่การที่เราสร้างแบบอย่างของการใช้ชีวิตแบบนี้ขึ้นมา สร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมา มันเหมือนกับ มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาทำมาหลายอย่างจากนั้นเขาเรียกเพื่อนเข้ามาฟังว่าเขาจะทำการค้าขายออนไลน์เป็นอาลีบาบากรุ๊ป จากนั้นไม่มีใครฟังเขาเลยครับแต่เขาก็ยืนหยัดที่ทำต่อเนื่องมีเพื่อนคนหนึ่งมาตบไหล่เขาว่าไอ้หมาเอ้ย เอ็งก็ริเริ่มมาหลายอย่างแล้วล้มเหลวมาก็มากมายจะล้มเหลวอีกสักอย่างหนึ่งจะเป็นไรไปแต่อาลีบาบากรุ๊ปที่เขาเสนอวันนั้นมันไม่ล้มเหลวครับวันนี้ผมอาจจะ ไม่มีใครมาสนใจไม่มีใครที่จะบอกต่อวิดีโอที่ศูนย์ สอง และสามเนี่ยไปทุกๆวันเหมือนผม แต่ผมก็จะขอความเห็นใจครับขอบอกต่อไปทุกๆวันเพราะผมมองว่าการที่สามารถสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลเครื่องแรกและมีการพัฒนารุ่นสู่รุ่นจนมันได้ผลดีขึ้นมาในประเทศไทยจริงๆจะนำไปสู่การที่ญาติชาวไทยของเราเนี่ยทยอยเป็นคนที่เก่งดีและใจบุญผมมองว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่คุ้มค่าครับ ผมก็จะใช้ <laughs> วิดีโอเนี่ยเป็นตัวเชิญชวนญาติๆนะครับ การที่เราสามารถที่จะ ทำตนเองให้ดีแล้วนะครับไปลดเสียเพิ่มดีตนเองนะครับคือความสามารถในการของคนนะครับที่ไปใส่ใจลดข้อเสียในตนเองใส่ใจเพิ่มข้อดีในตนเอง ความสามารถในการลดเสียของตนเองก็จะเพิ่มขึ้นความสามารถในการเพิ่มดีของตนเองก็จะเพิ่มขึ้นคุณสมบัติดีๆก็จะเพิ่มขึ้นการที่คนเหล่านั้นมารวมตัวกันครับฉลาดลดอุปสรรคระหว่างกัน การที่คนเหล่านั้นมารวมตัวกันครับ กลายเป็นคนที่ มองหน้ากันแล้วรักกันฉลาดที่จะมาร่วมออกแบบร่วมตั้งสถานีนำไปสู่สิ่งดีๆร่วมกันเนี่ย ญาติๆครับ มันคือรางวัลชีวิต มันคือรางวัลของพวกเราแล้ว เราจะอยู่เราจะอยู่แบบเดิมๆไปทำไมนะครับเราจะมีการแบบเคยเห็นไหมครับคนที่อยู่ดีๆก็ใช้จิตริษยาต่อกันอยู่ดีๆก็จมไปกับรูปแบบชีวิตแบบเดิมๆที่งงๆเกิดผลเสียมากมายบางคนมีลักษณะที่หาเหตุผลเข้าข้างสิ่งที่ผิดผมกราบขออภัยนะครับที่พูดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ ทำให้บางคนไม่พึงพอใจผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในการไปใส่ใจลดเสียเพิ่มดีอย่างต่อเนื่องความสามารถเหล่านั้นทำวันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับ ความสามารถของเราที่จะ ก้าวไปสู่จุดเปลี่ยนของเราได้จริงๆมันไม่ง่ายแต่เราทำเป็นเล่นครับทำสนุกสนุกครับมาใส่ใจที่จะพัฒนาจุดเปลี่ยนทุกวันจนได้จุดเปลี่ยนที่ที่ถาวรแล้วแล้วเราไปใส่ใจมันต่อเนื่องมันจะไปถึงจุดที่งอกงามผมอยากจะให้มองไปทางนั้นว่าการที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปครับเป็นการมอบบุญ เป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับญาติชาวไทยทุกคนนะครับผมก็จะขอความเห็นใจนะครับที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ ไปบ่อยๆตลอดในทุกๆวันขอบพระคุณจริงครับ